น้องพิมก็ธรรมศาสตร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คณะอะไรนะ
บริหารค่ะ พี่จุ๋ยเป็นลีดรุ่นอะไรอ่ะ
59
หนูเป็นดำรุ่น69
หนูเป็นดำเหรอ โอ้ย10 ป
10 ปี
ี
ว้ายตาย
พระเจ้าตายแล้ว
อ่ะไปค่ะ 5 4 3 2มาเฮ้ย
5 4 3 2ค่ะ
ให้คิวตัวเองด้วยอ่ะพี่พุทธพี่จุ๋ยแล้วก็พี่เป็นยังไงบ้าง
เออ กับการบริจาคอวัยวะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เป็นมาประชาสัมพันธ์แล้วกันนะคะเรา สองคนผู้หญิงในฐานะของศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ด้วยวันนี้ก็ได้มาร่วมงานกับมหาวิทยาลัยแล้วก็ได้มาบอกต่อในโครงการดีๆนะคะคือจริงๆมีได้ทั้งหมด2ส่วนเลยก็คือจะเป็นผู้บริจาคอวัยวะเองก็ได้หรือว่าจะบริจาคทุนทรัพย์ในกองทุนผู้ช่วยเหลือผู้ป่วยที่รอการปลูกถ่ายอวัยวะให้เขาได้มีโอกาสในการได้รับ บริจาคครั้งนี้นะคะเพราะว่าจุ๋ยเคยได้มีคุยกับรุ่นพี่ที่ทำงานอยู่ที่เนี่ยเขาบอกว่าบางทีคนที่รอรับบริจาคอะค่ะเขาไม่มีทุนทรัพย์ในการเดินทางมารับบริจาคอวัยวะซึ่งเขาได้คิวแล้วคิวซึ่งแบบ1 ปี2 ปี3 ปี5 ปี10 ปีแล้วแต่เลยนะแล้วโอกาสเนี้ยเสียไปจากการที่ขาดโอกาสทางด้านทุนทรัพย์ในการเดินทางเพราะว่าบางอย่างอาจจะเบิกได้แต่บางอย่างก็เบิกไม่ได้ก็ต้องใช้ทุนทรัพย์ในการผ่าตัดในครั้งนี้ค่ะก็จะเกิดกองทุนนี้ขึ้นมาก็แล้วแต่เลยว่าถ้าเกิดใครสะดวกก็สามารถทำได้ทั้ง2ช่องทางส่วนน้องพีมในเรื่องของอวัยวะเป็นไงบ้างคะ
อ๋อค่ะการบริจาควันนี้ก็คือมาช่วยประชาสัมพันธ์อย่างที่พี่จุ๋ยบอกอะค่ะว่าการบริจาคอวัยวะของเราอะมันไม่ได้ช่วยได้แค่คนคนเดียวมันช่วยคนได้เยอะมากก็คืออย่างน้อยคือ8คนเลยก็อยากจะให้คนแบบว่ารู้สึกว่าการบริจาคอวัยวะเป็นเรื่องที่แบบทำง่ายแล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายไม่เสียอะไรเลยแล้วก็เป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลย
แต่บางอ่ะพูด
ครับผมก็ วันนี้ก็เหมือนทั้งสองท่านแหละครับเราก็มาเหมือนเป็นการส่งต่อข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคอวัยวะนะครับแล้วก็เรื่องของการบริจาคทุนทรัพย์นะครับที่อยากจะฝากพี่ๆเนี่ยได้ช่วยกระจายข่าวกันออกไปนะครับเพราะว่าในทุกๆวันนี้มีคนที่เขาเป็นผู้ป่วยที่รอการบริจาคอวัยวะเนี่ยเยอะมากๆแล้วก็เหมือนที่คุณจุ๋ยบอกว่าบางคนเนี่ยเขารอมานานแบบหลายปีมากแล้วก็น่าเสียดายที่เขาอาจจะไม่มีทุนทรัพย์ในการที่จะพาตัวเองเนี่ยมาโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครแบบอยากจะสะดวกทำบุญเป็นแบบเป็นบริจาคทุนทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าถ้าใครที่แบบอยากจะบริจาคเป็นอวัยวะเดี๋ยวนี้ง่ายมากเลยครับลองไป search ดูในสภากาชาดไทยได้นะครับวิธีการมันง่ายมากเลยครับใช่ครับ
นี่ง่ายมากค่ะ
จริงๆเรื่องการบริจาคหลายๆคนก็จะมองว่าโอ้มันอันตรายมันน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อคุณแม่ยังไงบ้าง
แต่ก็อาจจะมีความ
จริงๆมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถ บริจาคแล้วอะไรเลยนะมันจะต้องมีเคสว่าเป็นสมองตายเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเคสไหนที่คนในครอบครัวเองนะคะได้แสดงความจำนงว่าอยากจะบริจาคอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถบริจาคได้ถ้าเกิดแบบ บริจาคสิ่งที่แบบสามารถบริจาคได้เลยไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนอะไรก็ตามคือกระจกตาเนี่ย จะง่ายที่สุดในการบริจาคอวัยวะทั้งหมดแต่มีคนรอเยอะมากๆนะคะหลายๆเคสเลยอย่างแค่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ต่อวันมี500เคสแล้วนะคะที่มาในเรื่องของกระจกตานะคะแต่ว่าเคสที่รอรับบริจาคก็อีกเรื่องนึงก็ต้องมาดูข้อมูลว่ารอรับกันกี่เคสแต่ว่าสำหรับที่รู้มาเนี่ยก็คือเยอะมากๆเลยนะคะดังนั้นก็มันไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากลัวอย่างนั้นที่เราคิดกันมันไม่ใช่ว่าเราบริจาคปุ๊บเราจะต้องเข้าผ่าตัดไม่ใช่ค่ะมันคือเป็นการรอเวลานะคะเมื่อวันหนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้อยู่จากโลกนี้แล้วด้วยอายุขัยของเราอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นได้
ครับคือมันเหมือนกับเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับคนที่บริจาคเนี่ยคืออาจจะต้องคุยกับที่บ้านด้วยคุณพ่อคุณแม่ทุกคนต้องมีการยินยอมเพราะว่าถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำการบริจาคไว้ก่อนแต่ว่าเราสมมุติเกิดอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่คือการปลูกถ่ายเนี่ยมันต้องเร็วมากเพราะว่าบางทีตัวลูกอยากจะบริจาคแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่รู้เจตนารมณ์ของลูกอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันช้าแล้วมันอาจจะสูญเสียโอกาสที่ดีของคนที่รอรับไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆก็คือสามารถคุยกันได้ภายในครอบครัวบอกกันไว้เป็นเจตจำนงอะไรก็ได้ค่ะเพราะว่า
ใช่
คนที่อยู่ในครอบครัวสามารถตัดสินใจแทนเราได้
ได้เสริมไหม
อ๋อ ก็อย่างที่บอกค่ะ อย่างพิมพ์อะพิมก็ยังไม่ได้บริจาคเพราะว่าต้องคุยกับครอบครัวให้เข้าใจก่อนเนาะว่ามันเป็นสิ่งที่ sensitive แต่ว่าถ้าสมมุติเราอธิบายให้ทุกคนเข้าใจอะค่ะบอกเลยว่ามันเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่มากๆ
อันฝากหน่อยเชิญชวนหน่อย
อ่ะมามีเชิญค่ะ
<laughs>
พี่ใหญ่
ก็อย่างที่โครงการบอกนะคะก็คือสร้างกุศลให้กับผู้ให้นะคะแล้วก็สร้างชีวิตใหม่ให้กับผู้รับนะคะใครที่รู้สึกว่าอยากจะทำบุญและอยากจะรู้สึกว่าเป็นผู้ให้แล้วมีความสุขกับการให้อ่ะโครงการนี้จุ๋ยก็อยากจะบอกต่อสิ่งดีๆถือว่าเป็นสะพานบุญแล้วกันสำหรับคนที่ จะมี กำลังที่จะให้ในเรื่องของกองทุนนะคะหรือว่าจะมีการ ลงทะเบียนบริจาคเป็นผู้บริจาคอวัยวะก็แล้วแต่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะให้กำลังใจสำหรับผู้ป่วยค่ะที่รอการบริจาคอวัยวะอยู่นะคะก็ขอให้มีกำลังใจนะคะแล้วก็ขอให้คนที่ได้รับบริจาคนะคะแข็งแรงไวๆนะคะแล้วก็มีชีวิตใหม่แล้วก็มีชีวิตที่สดใสแข็งแรงทำสิ่งดีๆต่อไปเมื่อเราได้รับโอกาสที่ดีแล้วเราก็ทำสิ่งดีๆต่อไปค่ะ
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ